ไปไหน ถ้าไม่มีธรรมวินัยครองใจมันก็ลำบากอยู่นะลูกนะ ถ้ามีธรรมมีวินัยครองใจมันก็ไม่ลำบาก อะไรอะไรก็เข้าสู่ที่ธรรมที่วินัยอะไรอะไรก็เข้าสู่ที่ธรรมที่วินัยมันก็สิ้นเรื่อง แต่แก้การหาวิมานอะไร ครูบาอาจารย์ผมเคยทำมา สายผมเคยทำมานั่นเห็นไหมลูกแตกกันนั่น กี่นิกายนั่นลูกนั่น ใหม่ๆ28นิกายหลังระยะหลัง100นิกาย แตกแยกกันไง กว่าที่เก็บรวบรวมได้ในสมัยพระเจ้าสุมหาราช พระราชาผู้ทรงธรรมที่สุดนะถ้าจะพูดถึง พระที่ไม่ดีไม่รู้จักศีลจักธรรมจับสึก ถ้าไม่สึกก็ต้องตาม แบบตามแผนนี้แห่งพระพุทธศาสนวงศ์ แห่งพระพุทธศาสนา ต้องทำตามนี้แหละ ถ้าไม่ยอมก็คือจับสึกไป พระทัพจาไว้ห้ามบวชอีก เล่นขนาดนั้น จนพระ ที่ไม่ดีกลายเป็นพระดีพระดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นไป ในสมัยพระโมคคัลลีบุตรพระเจ้าโสกมหาราชทำสังคายนา พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด จนเลยมาถึงประเทศไทย นั่นแหละลูกพุทธศาสนาเข้ามาในช่วงนั้น ในช่วงที่พระเจ้าโสกมหาราชและพระโมคคัลลีบุตร ทำสังคายนา เมื่อพระมากขึ้นมากขึ้นก็แข่งแย่งชิงดีกันละ ธรรมวินัยของพ่อไม่รักษาไม่เคารพเทิดทูน คิดว่าตัวเองเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐเป็นศาสนาเองนะส่วนมากเป็นอย่างนั้น มันก็ยากลำบากเพราะไม่ได้บวชด้วยความศรัทธา แต่หลวงปู่นี้บวชด้วยความศรัทธาที่มันก็คนละอย่างกัน ที่เราสงเคราะห์โลกก็เนื่องด้วยว่าเราประกาศหาพระดีนั่น ประกาศหาอุบาสกอุบาสิกาที่ดีนั่น ผู้ที่เลวพระเลวก็หลีกไปซะ อุบาสกอุบาสิกาที่เลวก็หลีกไปซะ ผู้ที่มีความเคารพเทิดทูนในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่หายากมากนะลูกนะ มันก็เสื่อมไปเสื่อมไปแตกแยกสามัคคีกัน ทำไมพระเราจึงไม่รวมไว้ที่ธรรมที่วินัยโดยถ่ายเดียว ทำไมต้องสายนั้นสายนี้ทำไมต้องนิกายนิกายนี้ล่ะ เราก็เป็น บุตรของพระพุทธเจ้า อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยเดียวกัน221ข้อแค่นี้รักษาไม่ได้ ก็น่าเกลียดแล้ว เป็นพันๆข้ออยากให้เป็นล้านข้อนู่นน่ะถ้ามีความเคารพเทิดทูน เดี๋ยวนี้ไม่มีความรักไม่มีความเคารพเทิดทูนในผู้เป็นพ่อที่มันก็เลยเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไป อาจารย์ผมพาธรรมานั่น แสดงว่าเป็นศาสนาอาจารย์ ไม่ใช่ศาสนาพุทธ ครูบาอาจารย์ผมทำมา ผมก็ต้องทำอย่างนี้ ผมเคารพครูบาอาจารย์ผม แล้วทำวินัยแหละ ผู้ตั้งพุทธศาสนา ไม่เคารพหรือไง นั่นเลยเราจึงไม่ลงใครในช่วงที่เป็นฆราวาสก็เรื่องนี้นะ โอ้แล้วไปลงหลวงปู่ล่าเขมาเปิดตัววัดภูเจ้าข้อนู่นนั่น ลงถึงเนื้อใจได้กันก็ไปได้อ๋อไม่สบายขอรับข้าวกับผมมาเป่าหัวให้นั่น ก็คนก็รักเหมือนลูก การไปการไป นั่นในลูกนั่น ดูอากัปกิริยาคำพูดคำจาการไปการมาคำเทศสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยหลักธรรมหลักวินัย ข้อปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลโดยถ่ายเดียว ไม่ได้เกี่ยวกับภพชาติ ในการเวียนว่ายตายเกิดนั่น ต้องการรื้อภพรื้อชาติตัดภพตัดชาติขอให้เป็นชาติสุดท้ายนั่น ฟังแล้วมันก็เข้าในหัวใจถึงใจถึงใจดีนะ มันเข้าไปทั้งถึงหัวใจมันถึงหัวใจมันเข้าไปนั่น นั่นมันเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนี้พอมีบ้างไหมนะ จะบวชมาเพื่อหาอยู่หากิน จะบวชมาเพื่อลวงโลก เป็นโจรปล้นศาสนา ทำไมลูกน่าจะรวมกันไม่มีความละอายบ้างหรือ ถ้ารวมกันได้ก็ทำวินัยเดียวกันอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกเย็นใจมีความละอายต่อบาปอกุศลที่จะเกิดขึ้น <coughs> อันนี้เป็นพระที่หน้าด้านกันเป็นโยมที่หน้าด้านมันแล้วบุญกุศลจะเกิดที่ไหนล่ะ คิดว่าจะเกิดขึ้นที่นุ่งโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองหรือไม่ลูก เขาก็แสดงละครได้นี่ อย่างนี้ก็พากันแสดงละครแล้วก็สิ้นเรื่องไม่จำเป็นต้องบวชมา นั่นเรานึกถึงตองเราท่านได้เป็นฆราวาส จึงไม่ค่อยลงครูบาอาจารย์ง่ายๆยึดไว้ที่หลักคำสอน เชื่อ พระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสว่า เมื่อ เราตถาคตเข้าสู่พระนิพพานแล้วทำวินัยเป็นตัวแทนของเรา ถ้าผู้นี้ถึงใจก็ว่าเมื่อพ่อตายแล้วลูกเอ้ย หลักคำสอน พระวินัยศีลของพระ ศีลของโยมคือตัวแทนของพ่อ ถ้าเคารพเทิดทูนพ่อพึงรักษาและปฏิบัติตามอย่าเพิกถอนอย่าบัญญัติเพิ่ม เห็นไหมลูกนั้น พอมีไหม ที่เราสงเคราะห์สงหาโลกตั้งแต่ปีพุทธศักราช2557เพื่อต้องการเห็นพระแท้และโยมแท้ ชาวพุทธแท้ ยังไม่เห็น เทศแต่ละการแต่ละการก็เพื่อต้องการรวมชาวพุทธให้เป็นหนึ่ง ที่ทำที่วินัยแต่เป็นไปได้ยากลูกเพราะนานาจิตตัง ถ้าพระมีความละอายหน่อยโยมมีความละอายหน่อยมันก็เข้ากันได้ ทีนี้มันหน้าด้านที่กลัวว่าลาภสักการะจะสูญหาย เพราะไม่ได้บวชมาด้วยความศรัทธาในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า บวชมาเพื่อต้องการยิ่งใหญ่ต้องการ ลาภสักการะต้องการความสรรเสริญเดือนยอ ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ก็แค่นั้น โดยลืมศาสดาลืมพ่อของตัวเองแล้วลูกที่เลวมันจะเจริญได้ยังไง หากแม้นพวกเธอลวงโลกมีอยู่มีกินแต่เมื่อพวกเธอตายแล้ว ตาลยอดด้วน ประมาทพ่อของตัวเอง พอได้ไหมนั่น พอมีไหมนั่น เดี๋ยวเบเข้ามาเบเข้ามา ก็แสดงว่าไม่มีพระแท้ ที่เวเข้ามา ผู้ที่ไม่เวเข้ามามีก็ส่วนน้อย แสดงว่าไม่มี ชาวพุทธแท้ที่เป็นวาตุติกาที่เวเข้ามา ผู้ที่ไม่เวเข้ามามีส่วนน้อย แสดงว่าส่วนน้อยมากที่มีพระแท้และอุบาสกอุบาสิกาแท้ไง ไม่แคร์ใครนะลูก เราบูชาพระพุทธเจ้าแล้วด้วยชีวิตทั้งชีวิต ศาสนาจะต้องเจริญด้วยธรรมและวินัยเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เราตายเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เราไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายเรื่องของพวกนั้น นั่นในลูกนั่น พ่อแม่กูเข้าสู่พระนิพพานที่เป็นพระอริยบุคคล ลูกแตกแยกกันมังคีกัน พ่อผมเคยทำมาครูบาอาจารย์ผมเคยทำมาใช่เมื่อองค์ท่านแก่ชราภาพตามธาตุขันธ์ขององค์ท่านเตคำสอนบ่งบอกถึงธรรมถึงวินัยอย่างชัดแจ้ง นั่น ธรรมก็ดีวินัยก็ดีนะ เมื่อเราตถาคตเข้าสู่พระนิพพานแล้วเป็นตัวแทนของเราตถาคต พวกเดี๋ยวนี้เราลูกเนี่ยเป็นไงนะ และปฏิบัติยังไง ก็ปฏิบัติตามมรรคแปดมรรคแปดก็คือศีลสมาธิปัญญา ต้องรู้จักหน้าที่ว่าเราเป็นพระเป็นสมณะแห่งกิจวัตร10 อย่าง อย่าว่าจะ10 อย่าง100 อย่างพันอย่างแสนอย่างล้านอย่างเราก็รับได้เพราะเราเป็นลูกที่ดี ทำได้เพราะได้ความเคารพเทิดทูน ไม่ได้ปีนเกลียวไปไหน จะบอกว่าเรานอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยอีก วันนี้ถือว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้า รวบรวมสงฆ์สงฆ์ก็มาเอง ที่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา 1,250 รูปนั่น ถ้าจะพูดถึงลูกนะ ถ้าจะพูดถึง เป็นการแสดงโอวาทพระปฏิโมกข์ ถ้าจะพูดถึง ก็คือการเรียงลำดับของพระวินัยและคำสอน ถ้าจะพูดถึงจริงๆเพราะวันนี้เป็นถือว่าพระพุทธเจ้านี่เรียงระดับ พระวินัยที่ได้บัญญัติไว้ ให้สงฆ์สาวกได้กระจ่างว่าเราตถาคตบัญญัติอะไรบ้าง ไม่ได้บัญญัติ เล็กๆน้อยๆบัญญัติครอบไปเลยในไตรโลกธาตุนั้น วันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าสาธยายเรื่องพระวินัย คือศีลของพระนั่น ถ้าศีลด่างพร้อยแล้วมันจะมีอะไรดีขึ้น มันก็เหมือนเปรตเหมือนผีตัวหนึ่งนั่น ศีลต้องสมบูรณ์บริบูรณ์จริงๆจึงจะสามารถเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ไม่งั้นก็วิบัติเพราะศีลวิบัติ เมื่อศีลวิบัติแล้วมรรคแปดมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ก็ศีลสมาธิปัญญาคือมรรคแปด ถ้าไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญามรรคแปดก็ไม่เกิด เริ่มต้นคือมีศีลละเมื่อมีศีลมรรคแปดเข้าสู่ข่ายแล้ว เข้าสู่ทางทางคือมรรคมรรคคือทาง ร่ำเรียนก็เรียนเพื่อละกิเลส บวชมาก็บวชมาเพื่อละกิเลส ไม่ได้เรียนเพื่อยศถาบรรดาจากความสรรเสริญเยินยอ ถ้าต้องการความสรรเสริญเยินยอต้องการยศถาบรรดาศักดิ์อยู่ทั้งโลกดีกว่าเพราะถือว่าลวงโลก พุทธศาสนาไม่ได้สอนอย่างนี้ไม่ได้สอนอย่างนั้น ไม่ได้สอนให้บวชมาเพื่อกอบโกยแห่งกองกิเลส บวชมาเพื่อละกิเลส จากตระกูลราชาบ้างเศรษฐีกรมพีผู้มั่งคั่งบ้างออกมาเพื่อละกิเลส ละ ที่พักที่อาศัยที่ดี ละการหลับนอนที่ดี การอยู่การฉันการกินที่ดีการเสวยพระกยาหารที่ดีของราชาเข้าสู่ธรรมวินัยเดียวกัน นี่แล้วก็ฉันไป เหมือนพระสารีบุตรได้แต่น้ำส้มผักฉันน้ำส้มผัก พระพุทธเจ้าได้แค่มะม่วงก็ฉันแค่มะม่วง เราจะว่าไงนะเดี๋ยวนี้มันล้นปากแล้ว คิดว่าตัวเองมีลาภมีสักการะมีความสรรเสริญเยินยอก็เลยลืมศาสดาตัวเองลืมพ่อของตัวเอง นั่นไอ้ลูกเป็นลูกที่เลว ส่วนมากหากเป็นเฉกเช่นนั้นคือลูกที่เลว วันนี้พระพุทธเจ้ารวบรวมให้เป็นลูกที่ดีรวบรวมลูกที่ดี สงฆ์ สาวกที่เป็นเอหิภิกขุสัมปทานั้น เป็นลูกที่ดี แตกฉาน ทิศนั้นบ้างทิศนี้บ้างก็ไม่ได้ไปสององค์สามองค์ก็ไปองค์เดียวเพื่อประกาศพระพุทธศาสนา เพื่อต้องการให้พระสัทธรรม ฝังลึกอย่างลงในใจของสัตว์โลกทั้งกายหยาบและกายละเอียด เดี๋ยวนี้แหละเข้าไปไหมน่ะ มันเข้าไปแต่เปรตแต่ผีน่ะ10 ปีเราอยู่ป่านี่เรากล้าท้าเลยแหละ10 วันแต่ฉันครั้งหนึ่ง7 วันฉันครั้งหนึ่ง เทใส่บาตรให้นะ เราก็โสสุของเรานั่นน่ะเราบูชาพระพุทธเจ้าแล้วด้วยเลือดทุกหยดนั่น ด้วยเนื้อหนังเอ็นกระดูก ด้วยชีวิตทั้งชีวิตบูชาพระพุทธเจ้าเรียกว่าปฏิบัติบูชา ด้วยความเคารพเทิดทูนผู้เป็นพ่อนั่น ออกมาก็เพื่อออกมาในสถานะของลูกที่ดี เพื่อรักษาไว้ซึ่งมูลมรดกของผู้เป็นพ่อคือธรรมคือวินัยคือศีลของพระศีลของโยม กลับเป็นผู้ผิด กลับเป็นผู้บอกว่าอยากเด่นอยากดังนั่น ก็แสดงว่าพระแท้หายากดี อุบาสกอุบาสิกาแท้ก็หายากดีถ้าเป็นอย่างนั้น ก็ตามเราถือว่าเราเกิดมา เพื่อสร้างคุณงามความดีโดยถ่ายเดียว ดีก็ขอให้ดีสุดนั่น เราไม่เคยทำชั่วเลยตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน ยิ่งมาในเพศของบรรพชิตบรรพชาเราจะเป็นลูกที่ดีจนถึงวาระสุดท้าย ใครว่าไงก็ตามหนึ่งไม่มีสองยกเพียงนิ้วเดียวไม่มีนิ้วที่สอง นั่นเห็นไหมลูกนั่น พอเทศให้ฟังแล้ววันนั้นวันที่13เนี่ย วันครบรอบ ของอุปัชฌาย์เราเนี่ย ท่านเจ้าคุณโสพลธรรมสารหรือหลวงพ่อมงหลวงพ่อมงเนี่ย เราก็บอกว่าหนึ่งไม่มีสองเนี่ย ชาตินี้เอาดีไม่ได้ก็คือตายซะ ศีล221ข้อเราถือตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่นไม่ใช่ว่าเราเพิ่งถือเราเพิ่งปฏิบัติ จิตเรารวมแล้วรวมเล่าตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่นไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็น กี่ปีล่ะตั้งแต่อายุ20ปีนู่นเราปฏิบัติมา กี่ปีล่ะเดี๋ยวจะว่าบทเมื่อวานนี้อีก ฟังให้มันชัดให้มันลึกให้มันถึงใจเลยมันถึงเข้าใจเรื่องศาสนาน่ะ ถ้าไม่มีความศรัทธาแล้วถ้าไม่มีความศรัทธาแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ล้านพรรษาก็ตามเหมือนชมพูกานั่น มันไม่มีประโยชน์สึกไปดีกว่าตาลยอดด้วน ถ้าประมาทหลักธรรมหลักวินัยนี่ แสดงว่าพวกเธอเป็นตาลยอดด้วน ไม่เคารพศาสดาของตัวเอง ประมาทพระพุทธเจ้าประมาทพระวินัยก็คือประมาทพระพุทธเจ้า ประมาทหลักคำสอนเรียกว่าพระธรรมก็คือประมาทพระพุทธเจ้า ตาลยอดด้วน ขุนไม่ขึ้น มหาเวจีเป็นที่ไปล้านพรรษาก็ตาม ขุนไม่ขึ้นพวกเธอจะมีลาภสักการะมียศถาบรรดาศักดิ์ยังไงก็ตาม พวกเธอก็เป็นตาลยอดด้วนเท่าเก่าเพราะประมาทหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อ ประมาทพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตาลยอดด้วนโดยถ่ายเดียว แล้วแต่จะคิดเราพูดด้วยธรรม เราพูดในฐานะของลูกที่ดี พระวินัยนี่ ก็คือพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนก็คือพระพุทธเจ้า วางไว้แล้ว 2,500 กว่าปี ไม่ได้เสื่อมคลายไปไหนไม่ได้เสื่อมสลายไปไหนนี่ มันก็เสื่อมใจจากลูกจากใจของลูกที่เลวนั่น แต่ลูกที่ดี ย่อมที่จะเป็นลูกที่ดีตลอดไป แต่ลูกที่เลวก็กลับเนื้อกลับตัวใหม่ก็เป็นลูกที่ดีก็มี แต่ลูกที่เลวแล้วไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัวใหม่ก็เป็นลูกที่เลวต่อไป ลวงโลกต่อไปไม่มี การที่จะงอกงามขึ้นมาได้เพราะเป็นตาลยอดด้วน โจรปล้นศาสนา นั่นเราจึงไม่คบหมู่ไม่คบคณะไม่เข้าหาครูบาอาจารย์ เราเคารพแต่องค์เดียวก็คือหลวงตามหาบัวแค่นั้นก็คือพอ ตั้งเป็นฆราวาสก็คือหลวงปู่ล่าเขมประตู เราก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นพ่อเป็นแม่เราสมัยที่เราเป็นฆราวาส พอเราบวชมาก็ธรรมะของหลวงปู่ล่ากับหลวงตามหาบัวก็ถึงใจถึงใจ นั่นลูกที่ดีเป็นอย่างนั้น ไม่ได้ไปเสรเนเสนอหน้าว่าเราเป็นลูกศิษย์ขององค์นั้นองค์นี้เรานำหลักคำสอนของพ่อแม่ครูมาเพื่อปฏิบัติเราก็ได้ดีตามนั้นนั่นแหละคือความเป็นจริงแห่งความเคารพเทิดทูนในธรรมในวินัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ในพ่อแม่ครูผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเรียกว่าพระสุปฏิปันโน จะขวางอาจขวางตามก็ขวางได้แค่นั้นลูกไม่มีประโยชน์ใดๆขึ้นมา พอเราพูดนี่เราพูดด้วยใจที่บริสุทธิ์เนี่ยเราพูดได้ในสถานะของลูกที่ดีเนี่ย พ่อแม่เราก็ล่วงไปแล้วเข้าสู่พระนิพพานแล้ว